สมเด็จพระพุทมีพระผ้าเจ้าเกียรติกรเรื่องของกาที่ถูกสเสวียนไฟร้องคอตายแล้วบัรดาวิสุทธนั้นหลายเหล่านั้นที่พบหญิงปัญญาข้างในเรือตึ่งตกถูกจับทวงน้ำที่ได้กราบคูณผลข,ของกรรมแบ่องค์สมเด็จพระพูมีพระผ้าเจ้า ว่าหญิงพญญาในเรือนั้นเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นเหตุพุทธเจ้าขาดจึงได้ก,กลายเป็นคนกายกินนีเรือวิ่งมาเฉยๆแล้วก็หยุดไม่สามารถจะทำอะไรให้เรือเคลื่อนไปได้ <c oughs> ทั้งๆที่ใบก็กลางอยู่แล้วก็ลมก็มีเป็นเหตุให้บุคคลนั้นหลายเหล่านั้นมีความสงสัยว่าจะมีคนกายกันนีเกิดขึ้นในเรือ แ้วจึงได้มอบฉลากจับฉลากกันฉลากสําหรับคนรักการกินีมีใบเดียวก็ทําทครบทุกคนเมื่อจับแล้วเธอก็ถูกฉลากนั้นถึงสามวาระในที่สุดก็จําจะต้องถูกปล่อยลงไปน้ําในน้ําให้ถึงกับความตาย <c oughs> เมื่อบรรดาวิสุดธิ์ทั้งหลายกราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมใจแล้ว งค์สมเด็จพระปทิพิตแก้วจะได้นำมาซึ่งอดีตกรรมความมีอยู่ว่าในอดีตการ,รนานมาแล้วหญิงคนนั้นเป็นพัญญาของกหัดีคนหนึ่งในกรุงพาราลสีได้กระทำกิจอย่างหนึ่งมีการตักน้ำซ้อมข้าวปรุงอาหารเป็นต้นด้วยมือของตนเอง นิหมายความมาเธอเป็นคนขยันนางเองมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งไอสุนัขคุณนางตัวนั้นมันมีความจงรักภักดีกับนางมากเป็นผู้ทํากิจทุกอย่างในเรือนหมายความว่าท่านนางทําอะไรถ้าสุนัขมันช่วยได้มันก็ช่วยมันมีความจงรักภักดีเมื่อนางนําข้าวข้าวปลาหาัน ไปนานก็ดีเวลาที่จะส่งสาม,มีเวลาทำนาเจ้าสุนักตัวนั้นมันก็ไปด้วยเวลาที่นายจะไปป่าต้องการจะหาวัตถุต่างๆมีปืนไปผักเป็นต้นดีเจ้าสุนัขตัวน,นั้นมันก็ไปกับเธอเสมอๆเป็นอันว่าสุนัขมันมีความจงรักภักดีในเธอถือว่าเป็นนายที่น่ารักเป็นนายที่เมตตาของมัน ตอนนี้เวลาคนหนุ่มทั้งหลายหม่เห็นว่านางไปไหนก็มีสุนัขตามไปด้วยก็าพากันโหดร่เยาะเย้ย,ยว่านี่พวกเราเอ้ยมันดูพรานสุนัขผู้หญิงนี่นางพรานสุนัขมาแล้วจะไปทางไหนก็ตามย่ำล่าสุนัขไปเสมอๆวันนี้พวกเราจะกินข้าวกับเนื้อเพราะว่า คำว่าพรานสุนัขก,ก็หมายความาคนนั้นเขามีสุนัขเป็นเครื่องมือเวลาที่จะไปไล่เนื้อก็ให้นายสุนัขไล่กัดไล่เนื้อเข้ามานักสุนัขต้อนเนื้อเข้ามาทางพรานพรานก็ยิงหรือว่าเนื้อไปทางสุนัขสุัขก,ก็กัดใจก็ล้อเรียนว่าวันนี้เราจะกินข้าวกับเนื้อเพราะว่านางพรานสุนัขจะนําเนื้อมาขายจะนําเนื้อมาแจกกับพวกเรา จะไปทางไหนก็ตามเจ้าหนุ่มน่มทั้งหลายแล้วนั้นมันก็ร้อมมันก็เรียนนางก็เกิดความขวยเขินก็อ,อายต่อคำพูดคำบรรดาพรกคนทั้งหลายเหล่านั้นตอนนี้มาถึงกำความอายลืมนึกไปว่าสุนัขตัวนั้นมันมีความจงรักภักดีที่ไปอย่างนี้ก็เพราะว่าตามธรรมดาสุนัขเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตว์ความจริง เราจะตีเราจะดา่าเราจะลงโทษมันเป็นประการใดคนดีสำหรับสุนัขแตเดี๋ยวมันก็เดินเข้ามาประจบประแจงในภาสิธิ์บางส่วนแล้วคนบางท่านได้กล่าวว่าขึ้นชื่อความกระตัญยูรู้คนแล้วก็สุนัขนี่บางทีจะดีกับคนกว่าคนหลายคนแร้วคนหลายคนถ้าเราบำุงบำเรอด้วยดีเขาก็มีความรักถ้าผิดใจนิดเดียวเขาอ,อาจจะฆ่าเราได้ นางอายเกิดใจแบบนั้นแล้วแทนที่จะคิดเป็นอย่างอื่นคิดว่าสุนัขตัวน,นี้มีความจงรักภักดีแก่ตนกลับประหารสุนัขสนนั้นสิเนี่ฆ่าเสียตายนางจรงประหารสุนัขด้วยคําว่าประหารเมื่อคว้างบ้างตีบ้างคว้างโดยกอนดินบ้างตีด้วยท่อนไม้บ้างเป็นตน้นให้สุนัขตนหนีไปเจ้าสุนัขไปแล้วมันก็กลับมาตามอีก ราะว่ามันมีความจงรักภอดีมันก็ไม่รู้วันนายของมันไ่ทุบไ่ตีมันด้วยเพราะความผิดอะไรต่อมาท่านบอกว่าได้ยินว่าสุนัขตัวนั้นเคยเป็นสาม,มีของนางในชาติก่อนที่สุนัขได้ติดตามที่มีความจงรักพกดีนี่ก็ต้องคิดเหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระปกเกวัยกล่าวว่าสุนัขตัวนั้น ไม่เคยเป็นสามีมาของนางในชาติก่อนๆมาถึงสามชาติด้วยกันไปเหตุเช่นั้นมันจึงไม่อาจเพียตัดความรักในนางได้มันนางจะคว้างนางจะตีนางจะไล่เป็นประการใดก็ตามที่มันนางหยุดนางไปไหนมึงก็ตามไปด้วยความทรงรักพักดีต่อไปตามพระบาลีท่านกล่าวว่าจริงอยู่ ใครใครชื่อว่าไม่เคยเป็นเมียหรือว่าเป็นผัวกันสัตว์ประสายเพราะหน่อยเพื่อเป็นสามีพัญยากันแต่ว่าบาลีท่านบอกชัดว่าไม่เคยเป็นผัวหรือว่าเป็นเมียพอกันในการก่อนในสงสารนั้นมีที่สุดอันบุคคลตามไป,ไ,ปไม่รู้แล้วหมายความว่าในอัตภาพต่างๆที่เราเกิดมานี่มันใช้เวลานานมาก ในเวลานับเป็นสแสงกับแต่ละกับแต่ละกับเราบางทีเราอาจจะเกิดึงสองครั้งสาครั้งวนกันไปวนมาบรรลุ <c oughs> กล่าวว่าผู้หญิงกับผู้ชายที่เกิดมาในชาตินี้ทั้งหมดที่ไม่เคยเป็นสามีไม่เคยเป็นคัญญากันไม่มีอาจจะเคยสัมผัสผ่านกันมาครั้งบางในกลางวาระครั้งหนึ่งสองครั้งหมายความในชาติหนึ่งสองชาติสามชาติก็ได้ ก็การเกิดของเราเป็นล้านๆครั้งไม่ใช่เป็นแสนๆครั้งแล้วนับเป็นร้อยๆล้านครั้งคนได้เพราะการเกิดนี้นับผิดคนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นสัตว์ในใบยภูมุบ้างโดยเฉพาะที่มาเกิดเป็นคนนี่ก็นับไม่ถ้วนจึงกล่าวว่าถึงกระนั้นความรักมีประมาณยิ่ง ท่านก็บอวว่าไอ้ความรักผิดมีความคิดเชื่อกันมาในการก่อนเคยเป็นสาม,มีปัญญากรนมาในการก่อนมันมันมีประมาณอย่างมากอย่างยิ่งท่านกล่าวต่อไปว่ย่อมมีในผู้ที่เป็นญาติกันอาตภาพอันไม่ไกลที่หมายว่าบางคนในชาตินี้เกิดต่างพวกต,ต่างพ้องตามพี่ตามน้องตามบิดามารดา แตว่าในการก่อนเคยเป็นญาิกันมาก็เกิดความรักกันได้เพราได้ยินชื่อคนนึกรักคนนั้นขึ้นมาท,าทันทีเหมือนกับว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้เป็นต้นความจริงเรื่องนี้ก็ปรากรแก่บกุบคคลหลายคนเพราะว่าบางทีเราไม่เคยเห็นหน้าเขาแต่ว่าเพื่อได้ยินชื่อว่าคนนั้นคนนี้เราก็เกิดความพอใจองค์สมเด็จพระจอมไตรยจ,ยจึงทรงตรัสว่าเพราะเหตุน,นั้น สุนักตัวนั้นจึงไม่อาจที่จะละนางไปได้ที่นางจะทุบจะตีเป็นริการใดก็สตามเขาก็ไม่โกรธนางแสดงความจงรักภักดีปัจจัยอันนี้เองบรรดาท่านทั้งหลายอง์สมดเด็จพระจอมไตรยจึงทตัดว่าเป็นเหตุให้นางโกรธสุนัขนั้น,น,นเมื่อน,นำข้าวยาคูไปเพื่อสามีที่นานแล้ว นางจอเชือกใส่ไว้ในชายพกแล้วยึ่งเดินทางไปเจ้าสุนัขตัวนั้นเห็นหนายเป็นที่รักของมันคือพัญญาในสามัคคภาพใตนน้ก่อนไปแล้วมันก็ไปกับนางเหมือนกันตามนางไปจะไปไหนไมันก็ตามไปด้วยนางจงให้ข้าวยาคูกับสามีแล้วถือเอากระออมเปล่าเป็นอันว่าวันนี้วางแผงฆ่าสุนัข เวลาที่เจวาข้าวไปให้สาม,มีก็เชือกไปด้วยเมื่อข้าวไปให้สาม,มีแล้วก็ถือกระอมเปล่าไปสู่แม่น้ำแห่งหนึ่งเมื่อไปถึงริมแม่น้ำแล้วเธอก็ตักน้ำใส่กระอมทันรีเพื่มันจุให้เต็มแล้วไม่ใช่ตักน้ำเปลือไปนางก็เอาทรายมาใส่กระอมให้มันเต็มมันจะได้มีน้ำหนักมากๆ แลวจึงได้ให้สัญญาเรียกเจ้าสุนัขตัวซื่อสัตว์สุจริตเข้ามาคือสามีเก่าของนางเอามายืนอยู่ในที่เกลๆไลให้เรียกเข้ามาใกล้ๆเจ้าสุนัขก,ก็ดีใจว่าเอ๊ะวันนี้เจา้านายของเราใจดีนะู้สาเรยกเข้ามามันจึงเข้ามาหาพืา่อความดีใจนดนนานจึงได้กล่าวว่านี่เธอมันนานแล้วนะ เราได้รับการเยาะเย้ยจากพวกชาวบ้านต่างๆก็เพราะตัวเจ้านี่เป็นสำคัญในวันนี้ในวันนี้เจ้ากับเราเห็นจะต้องจากกันเสียแล้วความจริงนางพูดนะเจ้าสุนัขมันไม่รู้ม,ม,รมันดีใจที่ว่านายเนะี่ยพูดกับมันแต่มันไม่รู้ว่าพูดว่ายังไง เจ้าสุนัขเป็นเข้าใจตะเคียสัญญาว่าเรียกมันมามันก็มาจะให้มันกินมันก็กินมาจจาสัญญาบางอย่างเท่านั้นเจ้าสุนัขจริงก็ดีขางดีใจฮี่หมอบอยู่ข้างนางนางจึงได้จับเจ้าสุนัขตัวนั้นมันจับมันก็ไม่ต้องจับแรงมันบอกว่าจับให้มั่นที่คอแล้วหมายว่าลูกๆคงคลั่จับมันมันก็ยอมให้จับเป็นโดยดียังเอารายเชือกข้างหนึ่ง ผูกกระออมที่ใส่สายจนเต็มแล้วปลายเชือกข้างหนึ่งผูกที่คอสุนัขเมื่อทําเสร็จจะทํายังไงเจ้าสุนัขมันก็ยอมเพราะมันมีความรักจึงได้ผลักกระออมให้กลิ้งลงน้ํเพราะออมมันหนักเจ้าสุนัขตัวน,นั้นก็ตามกระออมลงน้ําไปด้ดยเพราะเชือกติดผูกคอมันอยู่เจ้าสุนักตัวน,นั้นก็ถึงกาลละคือตายในที่นั้นเอง องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเพราะสยกรรมเพียงเท่านี้นางนั้นต้องไม่อยู่ในนรกสิ้นกาลนานเพราะกรรมที่ฆ่าสัตว์และเพราะสายผลของกรรมนั้นคําว่าวิบากแปลว่าผลด้วยผลของกรรมที่เหลือคือกาเซกรรมที่เหลือๆอ,อันนั้นที่นางนาว่าเอากระออมที่เต็มบริสายผูกคอน้ำ ตัวคอลคนักถวมน้ำนางต้องตายเพราะเหตุที่เขาถ่วงน้ำแบบนี้สิ้นมาแล้วร้อยครั้งคือร้อยอัตภาพนี่เป็นกฎของกรรมที่เรามองไม่เห็นบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> จะนั้นเกิดมาในชาตินี้ถ้าบังเอิญจะมีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นปัจจัยให้เรามีทุกข์ทั้งทั้งที่เราพิจารณาแล้วว่าไอ้กรรมความชั่วประเภทนี้ไม่มีสำหรับเรา ถ้ามีความสงสัยอย่างนั้นก็จงคิดถึงเรื่องกากบเรื่องสุนะกับเรื่องหญิงก็เป็นพญ,ญาาคน์นายเรืนอนกัแล้วกันว่ากรรมเก่าที่เราทํามาแล้วเรามองไม่เห็นชาตินี้ถึงแม้ว่าจะทําความดีเพียงใดก็ตามสีก็เป็นเรื่องยากที่โมนดาผู้เราเราทั้งหลายจะทราบว่ากรรมทั้งหลายเหล่านั้นมันมาเพราะอะไร ทันนี้ก็ต้ออาศัยท่านผู้ได้ฌานสมาบัติต้องัดว่าปเป็นโลกุตระฌานจึงจะสามารถทราบเหตุการณ์นี้ได้โดยแท้ถ้าเป็นโลกิยาฌานก็ไม่แน่เหมือนกันอุปาทานมันกินเป็นอันว่าเมา่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรกฎาครรมกัมมันดาพิสโสโกที่สองที่ประรดถามถึงพัญญาข้างในเรือแล้ว บัรดาวิสุเจียรูปจงได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตเจ้าว่าที่พวกข้าพระพุทธเจ้าต้องติดอยู่ในถ้ำาถึงเจ็ดวันเื่าศยเหินใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้นที่กล่าวมาแล้วนั้นกลิ้งทับอยู่หน้าหน้าถา้ำคนเจ็ดตำบลก็มีจำนวนไม่น้อยก็ไม่สามารถจะทำหินนี้เคลื่อนไปได้พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ช่วยกันดันหินก็ไม่ว่าเยืยน เมื่อต้องโตอดอาหารทรมานร่างกายอยู่ถึงเจ็ดวันเมื่อครบถึงเจ็ดวันแล้วหินน้งไหลเ้านั้นก็ลขึ้นไปเฉยๆเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ขอองค์สมเด็จพระพิชิามารพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดเป็นมหากรุณาธิคุณสงเคาร์บ,บกคกำนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า อ,องสมเร็จปมหากุณาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทธิ์หลายกรรมนี้มีอยู่เราจะกล่าวให้ฟังว่านาดีแตการมีเด็กเลี้ยงโคเจ็ดคนเป็นชาวกร,รุงพาราณสีที่ยวเลี้ยงโคอยู่คราวละเจ็ดวันในประเทศใกล้ๆแห่งหนึง่งหมายความว่าไปเลี้ยงอยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลนะักไปครั้งละเจ็ดวัน กลับวันหนึ่งเที่ยวไปเลี้ยงโคแล้วก็กลับมาพบเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่งเวลากลับจากการเลีเ้ยงโคพระเหี้ยใหญ่จงตัวหนึ่งเห็นเหี้ยนี่ก็เลยอยากจะกินเนื้อเหี้ยแต่ความจริงถ้าคนใดกินเนื้อเหี้ยไอ้เนื้อเหี้ยเขาไปเป็นเนื้อขึ้ตัวเนื้อเขาโตทั้งหมดก็เลยกลายเป็นเนื้อเหี้ยเนี่ยจตมาแทรกอลีไม่มี <c oughs> เยเี้ยใหญ่ตัวหนึ่งที่ได้พากันไล่ติดตามเอี้ยหนีเข้าไปโู่จอมปลวกแห่งหนึ่งเขี้ยมันกลัวตายแล้วก็ไอเจ้าจอมปลวกตันนั้นมันก็มีช่องคือช่องหนึ่งมันก็วิ่งหนีเข้าไปแต่ความจริงปลวกนั้นมันมีเจ็ดช่องนะไม่ใช่ช่องเดียว แต่ว่าเจ้าเหี้ยตัวนั้นเข้าไปอยู่เข้าไปช่องใดช่องหนึ่งแล้วมันก็อาจจะออก,อกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้พระจอมปลกมีเจ็ดช่องศูนย์กลางข้างในเป็นปลงกหมายถึงเป็นทางออกได้ทางเข้าได้บรรดาผู้เด็กทั้งหลายเ่านั่นปรึกษากันว่าบัดนี้พวกเราไม่สามารถจะจับเจ้าเหี้ยตัวนี้ได้แล้วมันเข้าไปอยู่ในช่องของจอมปลวกใหญ่ในพรุ่งนี้เราจรึงมาจับมัน ศึกษากันอย่างนี้แล้วต่างคนต่างก็ถือเอากิ่งไม้ที่หักๆมาคนละกรรมสองกรรมรวมด้วยกันแม้ทั้งเจ็ดคนก็พากันอดช่องโรงของจอมปลวกนั้นเจ็ดช่องอุดให้แน่นให้เหียออกไม่ได้ตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะมาไล่จับเหียนให้ได้ก็อุดแล้วก็กลับไปในวันรุ่งขึ้นนั้น เด็กทั้งหลายเหล่านั้นลืมไม่ดได้นึกถึงเฮียนั้นเลยเพราะว่าเวลามาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวจะเลี้ยงคราวที่เจ็ดวันคิดว่าวันรุ่งขึ้นจะมาเธอก็ลืมไปเมื่อต้อนโคไปกินที่อื่นเธอก็ไม่ดได้นึกถึงเฮียเพื่วันครบที่ 7, เจ็ดพาโคกลับมาบ้านเมื่อพบจอมปลวกออนนั้น ลับทุกจะมันได้ว่าเออนี่เราอดเหี้ยไว้นี่ในโพรงเหี้ยในโพรงในโพรงปลวกกัน,นี้เจ้าเหี้ยตัวนั้นมันจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ตายแล้วที่ยังก็ไม่รู้ในเจ็ดวันแล้วจึงได้พากันไปเปิดช่องที่ตนอุดไว้แล้วอดไว้แล้วเจ็ดช่องในกันคนละช่องละช่องสำหรับเหี้ยที่อยู่ในโพรงนั้นมันอดอาหารอยู่ตั้งเจ็ดวันก็หมดอะไรในชีวิตเหลือแต่กระดูก นั้นหนังสันลานออกมาหมายความมันหมดแล้วหมดเรี่ยวหมดแล้วไอ้ตัวก็พร้อมลงไปเพราะการอดข้าวอดน้ําอาหารก็ไม่มีน้ําก็ไม่มีมมจะกินน้ําเรี่ยงสำคัญมันก็หมดอะไรในะชีวิตคคิดว่าคราวนี้ตายแน่ลูกเมียอยู่ของหลังจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ไอ้เรามานี้ก็มาต้องถูกขังอยู่แบบนี้ทางทางหลังก็ไม่รู้ว่าเราไปทางไหน หมดอะไรเวลาที่เด็กทั้งหลายเหล่านั้นเปิดช่องเห็นช่องโผล,ล่มีช่องพย,ยอ,อกได้ก็เดินด้วยมาด้วยความหมดเรี่ยวหมดแรงเดินออกมาเด็กทั้งหลายเหล่านั้นเห็นดังนั้นแล้วจึงได้ทาความเอ็นดูพูดกันว่าเออที้นแรกนี่เจ้าเหี้ยตัวนี้นี่มันอ้วนนะอระยาฆ่าไม่กินเนื้อแต่เวลานี้เจ้าเหี้ยตัวนี้มันมีหนังที่นกระดูกไม่ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ถ้าเราเยีกฆ่าให้มันตายเอาเนื้อไปกินเนื้อมันก็ไม่มีทั้งนี้ก็เพราะว่ามันอดเหยื่อเขามันทึงมเจ็ดวันยังได้แสดงความรักในเฮียนั้นเกิดความสงสารอยู่ในรูปหลังเฮียนั้นแล้วแล้วก็ปล่อยไปเวลาที่เขาเยียปล่อยไปเขาก็บอกเฮียว,ว่าจงไปตามสมบายของเจ้าเถิดแม่พระเทวดาน ยงไปตามสบายไปจะสบาย,ยางไงม่นรอความตายอยู่ถึงเจ็ดวันสมเด็จพระทรงทันบรมาศาสร์สันดาที่ได้ทรงตรัสต่อไปว่าพิกเวดูก่อนพิสุดไรเด็กทั้งหลายเหล่านั้นไม่ต้องไหมในนรกก่อนเพราะว่ามันไม่ไมด้ข่ายเหี้ยนี่หมายความว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นที่ทลมดานเหี้ยนั้น ไม่ต้องตกนรกไม่เหมือนกับากาหรือว่าเหมือนกับปัญญาข้าในเลอฉันบอกว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นไม่ต้องมาอยู่ในนรกเพราะว่าไม่ได้ข่ายเหย่ยนั้นแต่ชน,นทั้งเจ็ดนั้นคือวันดาเด็กทั้งเจ็ดนั้น<ม>ได้เป็นผู้ต้องอดข้าวอดน้ําตลอดเจ็ดวันมาถึงสิบสี่อัตภาพ ตอนนี้ความมาเกิดมาแล้วสิบสี่ชาติหลังจากตายความเป็นเด็กก็ไปเกิดเป็นคนแต่เกิดเป็นคนก็ต้องนั่งอดข้าวแบบนี้มาสิบสี่ชาติแล้วองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วชจ่อได้มีพระุทธิกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสดังหลายกรรมนั้นพวกเธอได้เป็นเด็กเลี้ยงโคดที่หมายความพระเจดยดโ l นั้นเป็นเด็กเลี้ยงโคดได้กระทำกรรมนั้นไปแล้ว ในการนั้นนี่เป็นอนุวาเมโอ,องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสนดาสัาสมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรปบัญหาอวิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นทูลถามแล้วด้วยประการดังนี้ <c oughs> นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมในชาติก่อนนี้เราไม่สามารถจะมองเห็นได้แต่เวลาที่มาถูกเข้าในชาตินี้ก็มจะด่าท่น วันนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรนะฉันทำแต่ความดีแล้วจะนำเรื่องอื่นมาเล่าแก่บ,บรรดาท่านกุทธบริษัทฟังอันเรื่องกับกรรมที่มาด้ทำในชาตินี้แต่ว่ากรรมในชาติก่อนสนองเขาให้เกิดความทุกข์ถึง่องความตายฟังเรื่องต่อไปสำหรับเรื่องนี้ยยงไมาจบเลยนิดหนึ่งในครั้งนั้นบรรดาพิสูรูปหนึ่ง กราบทูลถามองค์สมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าวา่าความพ้นย่อมไม่มีแกสัตว์ที่ทํากรรมที่เป็นบาปไปแล้วเพื่องสองบบรปนากาศก็ดีดันสู่ไปลั่นไปหนอยู่ในมาหาสมุทรก็ดีเข้าไปสู่ในซอกแห่งภูเขาก็ดีหรือประการใดพระพุทธเจ้าค่ะนี่หมายความว่าบรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นสงสัย เมื่อคนที่สร้างกรรมชั่วแบบนี้ถ้าเขาจะเหาะไปในอากาศหรือจะวิ่งลั่นลั่นนั่งเรือไปในทะเลจะหนีเขาอยู่ในซอกเขาเขาจะหนีได้ไหมเจ้าค่ะที่พระแคก็ถามแปลกแกคิดว่ากรรมนี่มันเป็นวัตถุเมื่อกรรมนี่เป็นคนไล่ติดตามเมื่อกรรมในผีติดตามแต่วความจริงไอ้กรรมนี่มันเป็นความชั่วที่ติดตามใจ ไม่ใช่ติดตามกายถ้าใจของเราไปอยู่ที่ไหนมันก็ไปด้วยนี่เธอไม่ได้คิดต่อไปเขาได้โปรดฟังคำพยากรณ์ของของค์สมเด็จพระธรรมสามิตรท่านตอบว่าอย่างไงในขณะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าพิกเ,กเวดูก่พิสุทธิ์ทั้งหลายท่านบอกว่าอย่างนั้นแหละพิสุทธิ์ทั้งหลาย หมายความว่าแม้คนทางหลายเหล่านั้นเขาจะอยู่ในอากาศก็ดีเป็นต้นหรือว่าจะไปในทะเลมหาสมุทรก็ดีจะไปอยู่ในซอกเขาลำนาำาตที่ไหนก็ดีกรรมทางหลายเหล่านั้นย่อมติดตามเข้าไปอยู่ตลอดเวลาไม่พึงสามารถจะพ้นกรรมชั่วได้เมื่อจะพึงทรงเสบอนุสนธิปธรรมเทศนา พระองค์จึงตัดบ,บาดร,ราคาถาว่าคนที่ทำกรรมชั่วไว้จะหนีไปนอาอากาศก็ดีก็ไม่พึงจะพ้นจากกรรมชั่วได้หนีไปได้ทากลางมหาสมุทรก็ไม่พึงจะพ้นจากการทำกรรมงความชั่วที่ตนทำไปแล้วได้จะหนีเข้าไปสู่ซอกเขาก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วที่ตนทำไปแล้วทั้งนี้เพราะ เขาอยู่แล้วในประเทศแผ่นดินใดพึงพ้นจากกรรมชั่วนั้นได้ประเทศแผ่นนั้นแผ่นดินนั้นหามีผู้ใหม่หามีที่อยู่ใหม่ท่านกล่าวว่าแม้ตอนนี้ฟังยากบริลีท่านกล่าวว่าเพราะเขาอยู่แล้วในประเทศแผ่นดินใดพึงพ้นจากกรรมชั่วได้ประเทศแผ่นดินนั้น ไม่มีอยู่เอานี้กว่าแปลตามภาษาบาลีชัดชัดเป็นอันว่ามาองค์สมเด็จสุทรงสวัสดิส์ทรงตัดอย่างนี้แล้วเมื่อเวลาจบก,ก็ธรรมทศนาบรรดาพิสุท์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้บรรลุมรผลมีพระโสดา,ามีพระโสดาบันเป็นต้น พระธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีประโยชน์แม้แก่มหาชนผู้ประชุมกันทั้งนี้ก็หมายความว่าเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศน์นั้นเวลาที่พระทั้งหลายไปฟังเข้าไปฝ้าพระพุทธเจ้าก็าไม่ได้มีอยู่แต่พระมีแก่บรรดาประชาบรรดาประชาชนทั้งหลายส่วนใหญ่เขาไปนั่งรอฟังเทศอยู่ เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูได้ทรงสแสดงวธรรมธีศนาแก้แก้ปัญหากฎของกรรมสามระการคือกรรมของกาเอาคอเข้าไปคล้องจะเวียนไฟกรรมของหญิงผู้เป็นน,นยายปัญญาเข้าในเรือสู่น้ํากรรมของบรรดาพิสุททั้งหลายเหล่านั้นผู้ถูกขังเจ็ดวันต้องอดอาหารเสียงเกือบจะตายเมื่องค์สมเด็จไปจอมตรายทรงแก่ ว่าเกิดธรรมปีติแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังในที่สุดเขาทั้งหลายเหล่านั้นทั้งพระทั้งฆราวาสก็พากันบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยบคุคคลมีประโสดาเป็นต้นเป็นจำนวนมากนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทการนำเอากรรมทั้งหลายเหล่านี้มาสันญาให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับฟังก็เพราะว่าเวลานี้มีคนส่วนใหญ่ เคยมาฟารกให้ฟังว่าชาตินี้ทําความดีอย่างแต่ทําไมจึงเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์คือมีทุกข์หลายประการเข้ามาเบียดเบียนหากว่าท่านฟังเรื่องนี้แล้วก็จงหในให้ถึงตัวของท่านว่ากับความสําคัญที่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นฝนข้องกรรมคล้ายๆกับท่านแอวสารที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ได้สําหรับเรื่องนี้และกวันนี้ มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ต้องขอ,อยุติเรื่องราวกของกรรมของคนสามคนไว้ในที่นี้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์บุญผลยงมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกนชนทุกท่านสวัสดี